พารานอยหรือหวาดระแวง กลัวคนจะทำร้าย คนรอบข้างไม่หวังดีกับตัวเอง
ลักษณะอาการเราเข้าข่ายว่าจะเป็นเลยจะมีวิธีการรับมือกับมันยังไงบ้างคะ นอยอ่ะคำพูดฮิตติดหูนะคะไม่ว่าจะเบื่อหรือว่าเซ็งอะไรมาก็มักจะใช้คำพูดว่านอยอ่ะแล้วคำว่านอยคืออะไรอาการนี้เป็นยังไงเป็นอันตรายหรือไม่ค่ะวันนี้นะคะเราจะไปพูดคุยกันกับนายแพทย์ณภัทร สิรินิ่มนวลกุลค่ะแขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะนอยเนี่ยเป็นคำพูดสั้นๆฮิตติดหูในโซเชียลตอนนี้เลยจริงๆแล้วอาการนอยคืออะไรคะเข้าขั้นที่จะเป็นลักษณะของอาการที่เป็นโรคทางจิตเวชไหมคะ
นอยเนี่ยจริงๆมันมาจากภาษาอังกฤษคำหนึ่งครับคำว่า paranoid
ค่ะ
นะครับ paranoid โดยศัพท์ของเขาแปลว่าระแวง บางคนอาจจะใช้เหมือนว่ามันกังวลกับเรื่องบางเรื่องมากๆครับอย่างเช่นเขานอยไปว่าคนจะไม่ชอบเขาหรือเปล่า คนทำหน้านิ่งๆใส่เขานะครับหรือว่าเขาก็จะใช้เป็นคำพูดแทนอารมณ์อย่างเงี้ยครับแบบ
ค่ะ
เบื่อๆเซ็งๆหงุดหงิดกับเรื่องบางเรื่อง คนทั่วๆไปก็อาจจะใช้คำนี้ได้เหมือนกัน
อืมและเข้าขั้นถึงว่าเป็นลักษณะอาการของโรคทางจิตเวชเลยไหมคะ
ถ้าเข้าข่ายโรคทางจิตเวชก็จะเป็นคำศัพท์ที่ตรงตัวเขาครับก็คือคำว่าพารานอยหรือหวาดระแวง
อาการนอยอย่างทางการแพทย์อะค่ะมีความแตกต่างจากวลีฮิตติดปากที่เราสามารถแบบสังเกตได้ยังไงบ้างอะค่ะ
คำว่าพารานอยในคนทั่วไปอย่างเงี้ยครับก็แบบงุดหงิดเซ็งๆเบื่อๆแต่ว่าในอาการเนี่ยมันก็จะเป็นแบบกลัวคนจะทำร้ายมีความเชื่อความเข้าใจว่าแบบคนรอบข้างไม่หวังดีกับตัวเองเป็นแบบนั้นเลย
อื มมีอาการแบบหูแว่วด้วยไหมคะ
ใช่อาจจะมีอาการหูแว่วด้วยครับเพราะว่าหวาดระแวงก็อาจจะเจอได้ในโรคหลายๆโรคครับอย่างเช่นโรคจิตเภทนะครับหรือ schizophrenia มีพฤติกรรมหรือคำพูดแปลกๆด้วยนะครับหรือว่าอาจจะเจอในโรคทางอารมณ์บางอย่างที่รุนแรงมากๆก็ได้เช่นซึมเศร้ารุนแรงไบโพล่ารุนแรงก็อาจจะเกิดอาการหวาดระแวงได้ครับ
คุณหมอคะแล้วปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคพารานอยด์มีอะไรบ้างคะ
เป็นจากหลายปัจจัยนะครับอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของพันธุกรรม วันหนึ่งไปเจอความเครียดทางร่างกายทางจิตใจขึ้นมามากๆก็อาจจะกระตุ้นให้เกิดอาการได้ครับเพราะว่ามันไปกวนเรื่องของระบบสารเคมีในสมองนะครับชื่อหลักๆคือชื่อโดปามีนให้มันทำงานผิดปกติสารเสพติดบางตัวเนี่ยก็สามารถทำให้เกิดปัญหาได้เช่นกัน
แล้วมีวิธีการบำบัดหรือว่ารักษาอาการนี้หรือว่าโรคนี้ยังไงบ้างคะคุณหมอ
สำหรับตัวพารานอยเนี่ยเราใช้การบำบัดคู่กันนะครับสำหรับการใช้ยาแล้วก็การทำรักษาด้วยการทำจิตบำบัดเพราะยาจะช่วยคุมอาการลดอาการระแวงลดอาการหูแว่วปรับเรื่องของอารมณ์ได้ส่วนในการทำบำบัดเนี่ยก็จะช่วยให้คนไข้เนี่ยอยู่กับความเข้าใจผิดหรือความคิดหลงผิดได้ดีขึ้นจัดการกับปัญหาพวกนั้นได้ดีกว่าร่วมกับว่าฝึกให้เขากลับไปใช้ชีวิตในสังคมได้ให้เป็นปกติก็จะได้ให้เขากลับไปทำงานได้กลับไปใช้ชีวิตง่ายขึ้นครับ
มีโอกาสที่เราจะรักษาหายขาดเลยไหมคะโรคนี้
ต้องพูดว่าถ้าเป็นโรคจิตเภทเนี่ยอาจจะไม่ได้ถึงขั้นหายขาดแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันสามารถคุมอาการได้ให้เขากลับไปใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น
ถ้าเกิดมีปัจจัยสิ่งกระตุ้นสิ่งเร้าเข้ามาอีกก็อาจจะกระตุ้นได้อีกถ้าเราไม่รักษาต่อเนื่องใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทีนี้ค่ะอยากให้คุณหมอค่ะ ฝากกับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อย ลักษณะอาการเราเข้าข่ายว่าจะเป็นเลย หรือว่ากำลังเป็นโรคนี้อยู่อะค่ะว่าจะมีวิธีการรับมือกับมันยังไงบ้างค่ะ
ได้ครับสำหรับใครที่สงสัยว่าตัวเองหรือว่าคนรอบข้างมีอาการที่เหมือนระแวงนะครับหรือว่าคิดกับเรื่องบางเรื่องจนมันรบกวนชีวิตประจำวันไปนะครับก็มาปรึกษากันดีกว่านะครับหรือว่าถ้ามีใครที่คนรอบตัวมีอาการตรงนี้อยู่รับการรักษาอยู่แนะนำว่าให้ตรวจรักษาต่อเนื่องนะครับเพราะว่าการรักษาต่อเนื่องการกินยาต่อเนื่องจะช่วยป้องกันไม่ให้โรคกลับมาเป็นซ้ำได้ครับ
โอเค ครบถ้วนเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าคำว่านอยไม่ใช่แค่คำพูดสั้นๆ หรือว่าวลีพูดฮิตติดปากกันแล้วค่ะ เพราะว่าลักษณะอาการเนี่ยอาจจะเข้าขั้นเป็นลักษณะของโรคจิตเวชก็ว่าได้ ถ้าใครรู้ตัวได้เร็วก็อาจจะรักษาได้เร็วค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะก็อยากให้ทุกคนหมั่นสังเกตอาการของตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ถ้าเกิดอาการนี้แล้วก็รบกวนการใช้ชีวิตประจำวันก็ควรที่จะมาปรึกษาคุณหมออย่างที่คุณหมอแนะนำนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะคุณหมอนะคะนายแพทย์ณภัทรสิรินิ่มนวลกุลมากๆเลยที่ให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ และใน อี พี ถัดไปค่ะ จะเป็นเรื่องอะไรแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครต้องห้ามพลาดเลยนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด subscribe นะคะ ช่องรายการของเราค่ะ ติดจอฬ.จุฬาไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดความรู้แล้วก็คลิปสาระดีๆค่ะ วันนี้ดาวแล้วก็คุณหมอต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ